ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ก็วันนี้ก็อยู่กับผม เอส ซี พี โน หนึ่ง นะทุกคน ก็อยู่กันในเกม Lucky Neko หรือว่า Neko นำโชคนะของค่าย pg pgsoft นั่นเองนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะขอ bet ก่อนแล้วกัน อาจจะซื้อเนี่ยว่าจะซื้อที่ไม้ เจ็ดพันห้าร้อยนี่แหละ แต่ขอ bet ดูลายดูลงดูลายก่อนนะ อืม สวย ไป อืม ได้มาที่ห้าอันนะฮะ ลองมาดูกันครับผมว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่า <laughs> กับการซื้อที่เบ็ดร้อยนะฮะ โห ตัวเคมาไหมเนี่ย สวย เอ้ย ต้องไหลนะ นั่นแหละครับผม แต่ตัวคูณไม่มาเพิ่มเนาะ เสียดายตรงนี้แหละ พอไหลดีๆหน่อย ตัวคูณน่าจะมาเพิ่มหน่อย เสียดายวะ นี่ตัวคูณมา จะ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 คูณสิบสองไปนะ สองพันสี่สวย ไป คูณสิบสี่ไปแล้ว ไหลมาจ้า ไหลหน่อยจ้า คูณยี่สิบสองแล้วจ้า โอ้โห ถ้าเปลี่ยน J สองตัวนะ เอ้ย ตัวเดียว ไหลไหม ขอหน่อย ไม่ไหลว่ะ เลขหกเปิดกับคูณสามสิบนะ คูณสามสิบสองไป อีกหกเปิด น่าจะต้องมีคอมโบหน่อยแหละ เฮ้ย คอมโบไอ้หนู เอ็งอย่าลืมคอมโบค่ะ น้อยเกิน อ่า ได้อยู่ อีก ตัว A ช่องแรกสวยงามครับผม แล้วได้ตัว K ต่อเนื่องไปนะ ได้ไอ้นี่ด้วย โอ้ แตกแน่นอน ชัวร์ ได้ตัว Q ไปอีก เลขสิบอีก สวยครับผม เปิดเดียว เปิดเดียวรู้เรื่องนะวัยรุ่น โอเค เลขสามเปิดได้เพิ่มไหม เพิ่มไหมเพิ่มผมก็ไม่ไปต่อแล้วบอกเลย ได้ตัว J ต่อเนื่องนะฮะ และก็น่าจะหมดแล้ว นั่นไงเป็นที่เรียบร้อย โอเค โอ้โห แล้วได้เยอะอยู่นะ ดูดิ เปิดเดียวนะฮะ เออ นานๆทีแหละ <laughs> เกมเนี้ยส่วนมากจะออกไปทางเกลือนะ ถ้าเกิดใครซื้อก็ คนระมัดระวังไว้ด้วยแล้วกันเนาะ อ่า ได้ โอ้ย ถือว่าแตกใช้ได้เลยนะ หนักใช้ได้เลยนะ โอเค สวยงาม คูณถึงสี่สิบสองเลยนะ เออ ไม่ใช่ธรรมดานะไอ้หนู <laughs> อ่า ขอเป็นสองร้อยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดเหลือ สามสิบห้าเค ก็จะพอนะ แต่ถ้าขึ้นมาเป็น สี่สิบเค ก็จะขอบพระคุณมันอย่างสูงนะ ถึงแล้ว ต้องถึงแล้ว ต้องถึงแล้ว ถ้ามีตัวคูณมันถึงไปนานแล้ว <laughs> บอกเลย นี่ไงตัวคูณมา อ่า โอ้โห เปลี่ยนไม่สวยเนาะ โอเคครับผมก็ตามนั้นนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ไปละ บาย